ทุกคนอาหารวันนี้นะคะ
美味しい。
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ ตูนกำลังจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะทุกคนไปซื้อของมา วันนี้ก็คืออยากกินอาหารไทยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตูนจะทำอาหารไทยอะไรให้คุณพ่อบ้านกิน เดี๋ยวเราไปช็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ สวยมาก นี่อากาศดีมากทุกคนประมาณ ยี่สิบสอง องศานะคะกำลังดี ไม่ร้อนไม่หนาว แต่ว่าแดดจ้ามาก มาดูกันนะคะว่าตุนได้อะไรจากซูเปอร์มาร์เก็ตบ้างนะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้ไข่นะคะทุกคนราคาตุนจำไม่ได้แล้วนะ แต่ละอย่างตุนลืมแล้วจริงๆ ใบเสร็จไม่รู้ไปไหน แล้วก็ตัวนี้เป็นอันนี้นะคะ คอนยากุ ช่วงนี้ก็คือจะกินพวกบุกบ่อยนะคะ ตัวนี้เป็นเส้นบุกนะคะทุกคน เพราะว่ามื้อไหนที่ตุนกินข้าวไปแล้วตุนก็จะกิน carb ไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ low calorie ใช่ไหมพวกเนี้ย อย่างเงี้ย เหมาะสำหรับ diet นะคะทุกคน ชอบชอบมาก เอาไว้ทำเมนูได้หลากหลายมาก แล้วก็คอนยาคุญี่ปุ่นอร่อย ตัวนี้นะคะ บุรินะคะปลาหาซื้อปลาทู จะหาซื้อปลาอาจิปลาอาจิก็คือปลาทูนะคะ หาซื้อไม่ได้ ก็เลยเอาปลาบุริมาแทน แล้วก็ตัวนี้เป็นเนื้อนะคะ เนื้อติดเอ็นนะคะทุกคน เนื้อจะเอามาไว้ตุ๋นนะคะ ไว้ตุ๋นทำข้าวหน้าเนื้อหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซื้อมาตุนไว้เพราะว่าวันนี้ลดราคานะคะเดี๋ยวจะแช่ฟรีซไว้ แล้วก็ไส้กรอกไส้กรอกหมดสต็อกตูนเป็นคนชอบกินไส้กรอก แล้วก็ตัวนี้นะคะ ผักกาดขาว ถั่วงอก เต้าเต้าหู้ทอดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นหมูสับ ราคาไม่แพงนะของแต่ละอย่างทั้งหมดนี้ สองพันหนึ่งร้อย เยน ตีเป็นเงินไทยประมาณ ห้าร้อย บาท หกร้อย นะคะ ทุกคนแต่ว่าเนื้อเนื้อมันก็แพงอยู่แล้วทุกคน เนื้อ เนื้อปลาไปหกขีด ก็เยอะนะ ก็เยอะแล้วปลาอีกอะไรพวกนี้อีกไส้กรอกอีกก็คุ้มอยู่ ห้าร้อย กว่า หกร้อย เพราะว่าพวกเนื้ออะไรพวกนี้ก็คง สองสาม วันกว่าจะกินหมดนะคะ โอเค วันนี้ทุกคนก็น่าจะพอเดาเมนูตุนออกเนาะ ก็จะเป็นแกงจืดนะคะ แกงจืดผักกาดใส่เต้าหู้นะคะ หมูสับ แล้วก็มีตัวนี้ตุนอยากกินนี้มากเลยอะ อยากกินน้ำพริกกะปินะคะ เพราะว่าตุนหาซื้อปลาทูไม่มีทุกคน ตุนก็เลยต้องเอาปลานี้มาแทน อืม ปลาบุรินะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นน้ำพริกกะปิกับผักนะคะ แล้วก็จะมีอาจจะมีปลาทอด ไข่เจียว แล้วก็จะมีเป็นเมนูผัดเมนูหนึ่งนะคะ แต่ตุนก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตุนจะใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมที่ทุบนะคะ ลงไป ใส่พริกไทยเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะ ตุนเป็นคนชอบทานผักเปื่อยๆเลยนะทุกคน ตุนก็จะใส่ผักกาดขาวลงไปต้มจนเปื่อยเลยนะคะ ตุนไม่ชอบกินผักแข็งนะคะ แล้วแต่ความชอบของคนเลยนะคะ เมื่อผักตุนเปื่อยได้ตามความต้องการตุนแล้วนะคะ ตุนก็ปั้นหมูสับใส่ หมูสับตุนหมักด้วยพริกไทย น้ำมันหอยแล้วก็ตัวซีอิ๊วขาวนะคะ ที่ญี่ปุ่นเต้าหู้ไข่เขาจะเป็นถาดแบบนี้นะคะ ตุนก็จะตัดเขาใส่ลงไป เราทำแบบง่ายๆนะทุกคนได้ละ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ใส่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมผักชีก็ได้ ต่อไปเรามาทำน้ำพริกกะปินะคะ อันนี้คุณพ่อบ้านตูน <laughs> กินด้วยนะ ตูนก็เลยจะทำไม่เผ็ดนะ โอเค พริก ตูนจะทำตำพอแหลกๆนะทุกคน เพราะว่าจะเอาไว้กินเป็นลูกโดดด้วยนะคะโอเค ตำหยาบประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าคุณพ่อบ้านกินไม่ เดี๋ยวมากินไม่ได้ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา อีกครึ่งหนึ่ง กะปิ กะปิตูจะใส่ไปก่อนประมาณสองช้อนชานะคะ สองช้อนชาครึ่งก็ได้ แถม เดี๋ยวจะเค็มไปอีกแน่เลย ค่ะน้ำร้อนนิดนึง เพราะตุนไม่ได้ย่างกะปินะทุกคนตุนเลยใส่น้ำร้อนลงไปผสมเล็กน้อย ต่อไปก็จัดการบีบมะนาวนะคะไอ้นี่ตุนใช้ส้มซึดาจินะคะทุกคนเพราะว่าเลมอนตุนเกือบหมดแล้ว ตุนจะผสมซึดาจิกับเลมอนนะคะ ตุนลืมซื้อเลมอน โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอาหารวันนี้นะคะ ก็น้ำพริกกะปิผักต้มนะคะ มีตัวกระหล่ำต้มแล้วก็หน่อไม้ที่เราไปหามาต้มนะคะ แล้วก็ไข่เจียว ตัวนี้บุหรี่ทอดน้ำปลานะคะ แล้วก็แกงจืดนะคะ ทุกคน ทานข้าวกันค่ะนี่ค่ะ
はい。
หิวข้าวหิวข้าวหิวไหม
I know. I have to
นางกินของ
ไม่ได้
ข้าวเวลาไปเยอะแล้วนะทุกคน ระหว่างที่ตุนทำกับข้าว ตุนมัวแต่นี้ ลืมดูนาฬิกา ตุนปลูกผักอยู่หลังบ้าน แล้วตุนลืมดูนาฬิกาว่านางใกล้จะกลับมาแล้วเลยทำกับข้าวช้า ไอ้นี่บุหรี่นะ I I couldn't find Aji today.
はい。大丈夫です。
อันนี้อะไรรู้ไหม
チョコレート。
ช็อกโกแลตน้ำพริกกะปิกินลูกโดดไข่เจียว หิวมากวันนี้หิวมากมือสั่นเลยอืมไม่เผ็ด
うん。
หน่อไม้เผ็ดไหมอืมไม่เผ็ดเอาปลากินไม่หมดเลย
เหรอ
Put อืม on top. ว้าว กินหน่อไม้กับน้ำพริกกะปิอากิ ตัวหน่อไม้อะไม่มีรสชาติ เพราะว่าหน่อไม้เอ่อต้มนานนะทุกคน
美味しい。うん。
โอชิตอนแรกอยากทำน้ำชุบหยำแต่ว่าไม่มีหอมแดง น้ำชุบหยำไม่ได้ โชคดีที่อากิกินเผ็ดได้พอประมาณ แล้วนางก็ กินกะปิได้น้ำปลาได้ปลาร้าได้หมด สตอกินได้ อาตาตาไข่เดส
暑くないหรอ
อืม
อืม Sun City in 岡山 twenty-eight degree นะ
どこ
In middle.
อืม
Center.
But today Osaka twenty-two.
เหรอ
อืม
No. 日本
I don't know เราก็กินลูกโดดของเราไป เพราะว่าตุนเป็นคนกินเผ็ดมาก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 นะคะทุกคน ลูกโดดคำคำละเม็ด ปลาบุหรี่อร่อยมากทุกคน ตุนลืม ตุนไม่ได้ถ่ายตอนทอด ทอดให้ดูนะ เพราะว่าตอนทอดตุนทำแกงจืดควบคู่กันไปด้วยนะคะ ทอดก็ง่ายๆเลยทุกคน เอาน้ำมันมะกอกใส่ลงไปนิดนิดเดียวนะคะ แล้วก็เอาปลาบุหรี่ จะใช้วิจะพูดว่าทอดก็ไม่ได้เหมือนวิธีการดาดอะเหมือนดาดบนกระทะนะคะ ทุกคน แล้วก็ หลังเขาสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ แล้วก็รอให้เขาสุก ก็เสร็จเรียบร้อยเลย <laughs> ทานข้าวกันค่ะทุกคน วันนี้ใครกินเมนูอะไร เม้นบอกตุนด้วยนะทุกคน เผื่อเป็นไอเดียในการทำมื้อต่อต่อไปของตุนเนาะ มีช่วงหนึ่งที่ตุนหายไปแบบไม่ได้ลงวิดีโอทำกับข้าววิดีโอกินอะตุนไม่ค่อยได้ตัวตุนเองอะไม่ค่อยได้ทานข้าวเย็นนะคะ ช่วงก่อนงานแต่ง ตุนจะทานเป็นพวกผลไม้ หรือพวก พวกผลไม้เอา หรือว่าเป็นพวกแบบ อาหารจานเดียวอะทุกคนที่แบบพวกเส้นอะประเภทเส้นหรือว่าพวกผักอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ทำอะไรให้ทุกคนดูเพราะว่ามันไม่น่าสนใจมันเป็นอาหารแบบคนลดน้ำหนักอะ <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ทำให้ทุกคนดูนะคะ แต่ตอนนี้น้ำหนักคงที่แล้วนะคะ รู้ว่าตัวเองต้องกินยังไงอะไรประมาณนี้แล้ว ก็จะไม่ได้แบบลดโหดขนาดนั้น ตูจะทำเป็นแบบ ไอ เอฟ นะคะ กิน แปด ชั่วโมง งด สิบหก ชั่วโมง แล้วก็ low carb ด้วยนะคะ ถ้ามื้อตูจะกินประมาณ สองถึงสาม มื้อนะคะ ต่อวัน จะเลือกกิน carb แค่มื้อเดียวต่อวันนะคะ แล้วก็กินถ้ามื้ออื่นอย่างเงี้ยก็กินพวกแบบโปรตีนหรือกินผักผลไม้แทนนะคะ แต่ก็จะมีวัน cheat day ของตุนเยอะบ่อยตุนอะ ตูขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวต่อแล้วมีผลไม้วันนี้มีสตรอเบอรี่ส้มแล้วก็ตัวสับปะรดนะคะ โอเคตูขออนุญาตไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ หวังว่าจะชอบวิดีโอกันนะคะ ก็เป็นเมนูที่แบบเป็นไอเดียแบบเวลาใครนึกเมนูไม่ออกก็มาดูเมนูตุนได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ